สวัสดีครับ อยู่กับช่อง The Toylet นะครับสำหรับเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของรถถัง Type 99G นะครับ ซึ่งเป็นรถถังประจัญบานหลักของประเทศจีนนั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่าข้อมูลของเจ้า Type 99G เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับรถถัง Type 99G นะครับ มันก็มีพื้นฐานมาจากรถถัง Type 99 ซึ่งถูกประจำการในกองทัพบกของประเทศจีนนะครับ ในห้วงปี 2001 เนาะซึ่งนอกจากนี้นะครับมันยังถูกเรียกในอีกหลาย ๆ ชื่อด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Type 99A Type 99A1 Type 99A2 นะครับ โดยรวม ๆ แล้วเนี่ยมันถูกปรับปรุงขึ้นมาหลายอย่างมาก ๆ จากรุ่นมาตรฐาน Type 99 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยิง ระบบล็อกเป้าหมาย ระบบโต้กลับ การปรับแต่งระบบการสะเทือนรวมถึงการปรับแต่งห้องเครื่องนะครับ โดยเมื่อมีการปรับปรุงอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการทดสอบครั้งแรกเนี่ยในปี 2007 และก็ถูกประจำการครั้งแรกในกองทัพจีนเนี่ยในปี 2014 นะครับ และในปี 2015 เนี่ยเขาก็ถูกนำมาเปิดเผยตัวต่อหน้าสาธารณชนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า Type 99G เนี่ยถ้าดูกันดีๆนะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยจะมีการผสมผสานกับระหว่างเทคโนโลยีของประเทศรัสเซีย แล้วก็ทางฝั่งโลกตะวันตกนะครับ โดยลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ T-72 ของฝั่งรัสเซียนั่นเองสำหรับรถถัง Type 99G นะครับใช้เกราะป้องกันปฏิกิริยาแบบแยกส่วน ซึ่งข้อดีของมันเนี่ยคือเมื่อมีชิ้นส่วนเสียหายนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายกว่า รวมถึงมันสามารถเปลี่ยนแค่จุดๆนั้นได้นะครับ และที่ดีกว่านั้นคือ เมื่อในอนาคตเนี่ยมันมีเกราะที่ทันสมัยมากกว่า ก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ และก็เหมือนกับรถถังรุ่นอื่นๆในยุคนี้นะครับ แน่นอนว่าเจ้า Type 99G เนี่ยมีระบบป้องกันตัวจากอาวุธนิวเคลียร์เคมีชีวะรวมถึงมีระบบดับเพลิงแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ที่เป็นอัตลักษณ์มากๆสำหรับเจ้า Type 99G เนี่ยนั่นก็คือมีระบบป้องกันตัวด้วยเลเซอร์นะครับ ซึ่งมันจะใช้เลเซอร์ที่มีพลังงานสูงนะครับ ในการรบกวนขีปนาวุธที่นำทางด้วยเลเซอร์หรืออินฟราเรดจากฝั่งตรงข้ามนั่นเอง รวมถึงมันสามารถรบกวนกล้องเล็ง แล้วก็กล้องสังเกตการณ์ของฝั่งศัตรูได้ด้วยนะครับ และแน่นอนว่าที่ผมบอกว่าเป็นอัตลักษณ์เนี่ยนั่นก็คือระบบนี้นะครับมีใช้แค่กองทัพของจีนเท่านั้น มาดูในเรื่องของอาวุธของเขากันบ้างนะครับ เจ้า Type 99G เนี่ยใช้ปืนขนาด 125 มิลลิเมตรในรุ่น ZPT 98 นะครับ โดยมีต้นแบบมาจากการพัฒนาของรัสเซียนั่นเอง โดยมันสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภทนี่แหละ รวมไปถึงสามารถยิงขีปนาวุธในแบบ 9M 119M หรือว่าถ้าฝั่งนาโต้เนี่ยก็จะเรียกว่า AT-11 Sniper B ได้ด้วยนะครับ โดยอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านรถถังอย่างเจ้า 9M 119M Reflex นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีระยะยิงอยู่ที่ 4-5 กิโลเมตรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาถูกนำมาใช้เพื่อจะชดเชยระยะยิงของปืน ZPT 98 นะครับ เนื่องจากว่าปืน ZPT 98 เนี่ยมีระยะยิงที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ใช้เจ้าเนี่ยแหละเจ้า9M 119M Reflex นะครับ มาทดแทน โดยมีการเคลมว่าไออาวุธปล่อยนำวิถีแบบนี้เนี่ย สามารถหวังผลได้ถึง 80% ที่ระยะยิง 4 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็หวังผลในการทำลายล้างเนี่ยได้ถึง 70% ที่ระยะยิง 5 กิโลเมตร ซึ่งในการโหลดอาวุธในการออกปฏิบัติการครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีการติดเจ้า 9M119M เนี่ยติดไปด้วยประมาณ 4 ลูกนะครับ สำหรับระบบบรรจุกระสุนนะครับ เจ้า Type 99G เนี่ยใช้ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบหมุนนะครับ ซึ่งมีต้นแบบในการพัฒนาเนี่ยก็มาจากฝั่งรัสเซียเหมือนกัน มีอัตราการยิงนะครับอยู่ที่ประมาณ 8 นัดต่อนาที นอกจากนี้เนี่ยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยเขาก็สามารถบรรจุกระสุนด้วยมือได้นะครับ เพียงแต่ว่าอัตราการยิงเนี่ยจะลดลงไปเหลือประมาณ 1-2 นัดต่อนาทีเท่านั้นเอง และสำหรับจำนวนกระสุนปืนใหญ่นะครับที่สามารถโหลดไปได้เนี่ยก็โหลดไปได้ 41 นัดนะครับทั้งนี้เนี่ยไอ้41 นัดเนี่ยนั่นก็รวมเจ้า 9M119M Reflex ไปแล้วนะครับสำหรับปืนรองเนี่ยเขาก็มีปืนกลร่วมแกนในขนาด 7.62 มิลลิเมตรและก็มีปืนกลในขนาด 12.7 มิลลิเมตรติดตั้งที่บริเวณหลังคานั่นเองสำหรับกล้องสังเกตการณ์นะครับเจ้า Type 99G เนี่ยก็มีกล้องสังเกตการณ์สำหรับผู้บังคับการรถนะครับเป็นแบบพาโนรามาซึ่งสามารถจับภาพความร้อนแล้วก็สามารถควบคุมระบบการยิงได้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งระบบควบคุมการยิงนะครับก็จะประกอบด้วยระบบ laser find หรือว่าเลเซอร์วัดระยะนั่นเอง รวมถึงระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมีการเคลมกันว่าระบบควบคุมการยิงของเจ้า Type 99G เนี่ยดีกว่า T-72 ของรัสเซียแน่นอน แล้วก็เผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่า T-90 ด้วยนะครับ และความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า Type 99G นะครับนั่นก็คือมีระบบสื่อสารด้วยเลเซอร์นะครับ ซึ่งมันสามารถส่งข้อความส่งข้อมูลรวมถึงเสียงได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังสามารถระบุมิตรหรือว่าศัตรูได้ในระยะ 3.6 กิโลเมตรนะครับ รวมถึงมันสามารถติดตั้งระบบ GPS ซึ่งสามารถแสดงตำแหน่งบนแผนที่ทั่วโลกได้สำหรับเรื่องพลประจำรถนะครับ เจ้า Type 99G เนี่ยก็ใช้พลประจำรถแค่ 3 นายเท่านั้น นั่นก็คือผู้บังคับการพลขับแล้วก็พลปืนนะครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เขาก็ใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการขับเคลื่อนนะครับ โดยมีแรงม้าเนี่ยถึง 1,500 แรงม้าเลยทีเดียว โดยมีระยะปฏิบัติการนะครับอยู่ที่ 600 กิโลเมตร แต่หากว่ามีการติดตั้งถังน้ำมันเชื้อเพลิงภายนอกนะครับ ก็สามารถเพิ่มระยะปฏิบัติการได้เป็น 800 กิโลเมตรนั่นเองสำหรับข้อมูลทั่วไปนะครับ เจ้ารถถัง Type 99G เนี่ยก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 58 ตันนะครับ มีความยาวเมื่อปากกระบอกปืนชี้ไปด้านหน้านะครับ อยู่ที่ 11 เมตรเลยทีเดียว ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 6.9 เมตร ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 3.7 เมตร แล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ 2.35 เมตร ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้นะครับก็อยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งบนพื้นที่ที่มีความลาดชันนะครับได้ถึง 60% แล้วก็พื้นที่ที่มีความลาดเอียงนะครับได้ที่ 40% สามารถข้ามสิ่งกีดขวางที่มีความสูงได้ถึง 80 เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีขีดความสามารถในการข้ามคูกว้างเนี่ยได้ที่ 3 เมตร ในการลุยน้ำลึกนะครับถ้ามีการเตรียมการเนี่ยก็สามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 5 เมตรเลยทีเดียว และนั่นก็คือเรื่องราวของรถถัง Type 99G นะครับซึ่งเป็นรถถังประจัญบานหลักของประเทศจีนนั่นเอง หากในคลิปนี้นะครับมีข้อมูลใดที่ผมตกหล่นไปบ้างนะครับ ผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีท่านใดนะครับ อยากเพิ่มเติมข้อมูลรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างไว้ให้ผมด้วยความสุภาพด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ
Into the toilet as fast as